สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาเก็บบักม่วงนะครับ เอาไปบ่มกินสุก เริ่มสุกละ แก้วขมิ้นสวยๆ เดี๋ยวหล่นเบิดเก็บก่อน โอ้ ขวนกำลังอันนี้เลย เก็บขวนเหลืองๆ มะม่วงแก้วขมิ้น กินแซ่บๆ ไปต้นใหม่ อันนี้ไว้ก่อน เรามีเยอะ <laughs> โอ้ ไก่เขี่ยที่ตายเบิดละ ต้นใหม่ก็ได้ โอ้ หนอนแมลงเริ่มลงแล้วครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับ ลูกสวยๆ นี่มา ขยับมาใกล้ๆ หน่อย นี่เนี่ย โอ้ นี่ครับ ลูกกำลังเหลืองกำลังงาม โอ้ กำลังแตกเลย แตกคือแมงเจาะ <laughs> แมลงวันเจาะ เดี๋ยวจะได้หาแนวมาสอยเอาครับ มะม่วงแก้วขมิ้น นี่ โอ้ย มดแดงกะหลาย เอาไปไว้กินสุกครับ เดี๋ยวมันจะบ่ได้กิน โอ้ย ฮังมดแดงเนี่ย มดแดง <laughs> โอ้ย ไปเก็บบักม่วงไปซูนฮังมดแดง เต็มเลย กับโครงการใหม่อาชีพใหม่ จะเลี้ยงมดแดงในต้นมะม่วงนี่แหละครับนี่ กำลังสะสมพันธุ์ แต่คือมาให้แต่ผู้มดแดงก็ได้ อาชีพใหม่ของเรา <laughs> ต่อไปจะเป็นอาชีพที่แหย่ไข่มดแดงขายครับ พูด โอ้ย หวงฮอด เขาเอิ้นมดแดงหวงบักม่วงเลยนะครับ หวงหลาย